ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลสาวไทยหลังเดินทางมาถึงประเทศบราซิล เพื่อเตรียมทำศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สนาม สอง กลุ่ม สี่ ที่กรุงบราซิเลียระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน โดยผลงานในสนามแรกลูกยางสาวไทยแข่ง สี่ นัดชนะ สอง แพ้ สอง มี เจ็ด คะแนน อยู่อันดับ แปด ของตารางล่าสุดโดยช่วงเที่ยงวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย เดินทางไปสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงบราซิเลีย และนายศักดิ์ศรีพรหมโยธี เอกอัครราชทูต ณ กรุงบราซิเลีย ได้กล่าวต้อนรับและดีใจที่วอลเลย์บอลสาวไทยเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศบราซิล ทั้งนี้ยังได้มีการเลี้ยงต้อนรับด้วยอาหารไทย พร้อมมีการเป่าเค้กวันเกิดให้กับ สี่ นักวอลเลย์บอลสาวไทย ที่เกิดในเดือนมิถุนายนประกอบด้วย ออมสิน ศศิภาพร จันทวิสุทธิ์ บีมพิมพิชยากกลำ เพียวอัชราพรคงยศและเอสุปตาไพโรจน์ จากนั้นต่อมาในช่วงเย็นทีมวอลเลย์บอลสาวไทยได้ลงทำการฝึกซ้อมตามปกติทำความเข้าใจในระบบทีม สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะลงแข่งขันศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามที่สอง โดยจะพบกับเยอรมนีเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีคืนวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน ถ่ายทอดสดให้แฟนๆกีฬาชาวไทยได้ติดตามรับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี